สวัสดีครับทุกคนใครที่ก็อยากผจญภัย แต่ถ้าเป็นการเดินทางที่เร็วกว่าที่คิดล่ะ กล้าพอไหมที่จะเดินทางด้วยความเร็วหนึ่งปีแสงในหนึ่งวินาที ไปดูกันว่าจักรวาลจริงๆมันเป็นเป็นอย่างไรเมื่อเราเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดแป๊บเดียวโลกก็หายวับไปแล้วดาวเคราะห์ต่างๆพุ่งผ่านเป็นเส้นสีฟ้าสีแดงสีทองผ่านพายุของดาวพีแฮดดีวงเวียนของดาวเซิร์ฟแสงเรืองเย็นๆๆของดาวพลูโตระบบสุริยะก็เลื่อนหายไป กลุ่มเมฆออดก็กลายเป็นหมอกตระกวานทันใดนั้น ดาวแอลฟาเซนทอรีก็ปรากฏขึ้น แวบเดียวเองเป็นดวงอาทิตย์ดวงใหม่ในเวลาไม่ถึงวินาที ทางช้างเผือกก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเรา เราเนบิวลาลากสีดาวระเบิดหลุมดำที่ดูดกลืนแม้กระทั่งแสงเราซูมผ่านแรงกำเนิดดาวฤกษ์ผ่านพันซ่าที่กระพริบเหมือนประภาคารในจักรวาลและแอบมองดาวเคราะห์ของมนุษย์ ต่างดาวที่หมุนอยู่ในความมืด เลยกาแล็กซี่ออกไปอีกมีกาแล็กซี่อีกนับล้าน พุ่งผ่านไปเป็นกระจุกเป๋อ่อนกระจุกดาราจักรอันจักรวาลขยายตัวออกไปทุกทิศทุกทาง และเมื่อเราเข้าใกล้ครอบจักรวาลที่เราสังเกตได้สิ่งหนึ่ง ที่ชัดเจนคือความมหัศจรรย์ไม่มีที่สิ้นสุด